นั้นในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยอย่างหนึ่งที่เราควรใส่ใจคือว่าการ รักษาศีล นะให้ดีศีลในที่นี้หมายถึงการเสพการบริโภคสิ่งต่างๆโดยเฉพาะถ้าเราไม่ไปข้องแวะกับอบายมุขแบบเก่าและแบบใหม่ก็จะยิ่งดี ศีลแล้วนะก็อย่าลืม ทานความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เข้าพรรษานี้อาจตั้งใจว่า ทุกวันพระนะเราจะทำบุญ ไม่จำเป็นต้องทำบุญกับพระก็ได้ ทำบุญคือให้ทานช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนก็ได้ตั้งใจว่าจะทำ อาทิตย์ละครั้งทุกวันพระ ตลอดพรรษา หรือว่าการไปช่วยเหลือกิจการส่วนรวมเป็นจิตอาสาอาทิตย์ละครั้ง อาจจะเป็นช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ได้ ศีลก็ควรทำทานก็ควรทำและที่ควรทำก็คือภาวนา นะสวดมนต์ทุกวัน ทำสมาธิภาวนาทุกวัน ก่อนนอนแล้วก็ตื่นนอน นะ และขณะเดียวกันนะก็พยายามรักษาสติ มีสติอยู่ในอิริยาบถชีวิตประจำวันเท่าที่เราจะทำได้ ถ้าเรามีนิสัยบางอย่างที่ไม่ดี เช่นชอบจู้จี้ขี้บ่น หรือเป็นคนช่างโกรธนะ ก็ควรตั้งกติกาให้กับตัวเองในช่วงเข้าพรรษา เช่นตั้งใจว่า ในพรรษานี้ นะฉันจะหยุดบ่นนะฉันจะหยุด วิพากษ์วิจารณ์คนสัก3 เดือน หรือว่าถ้าจะวิจารณ์ใครฉันก็จะชมเขาด้วย จะไม่วิจารณ์อย่างเดียวแต่จะชมด้วย อันนี้ก็เป็นการฝึกใจของเราด้วยเพราะว่าคนที่จู้จี้ขี้บ่นก็เพราะว่าชอบมองเห็นแต่ข้อผิดข้อตำหนิของคนอื่น ซึ่ง ถ้าหากว่าเราเห็นแต่แง่นี้แง่เดียวเราก็จะทุกข์มากเลยคนหนึ่งก็จะทุกข์ แต่ถ้าเรา มองแง่บวกบ้าง เราก็จะเห็นว่า เขามีข้อดีที่ควรชมอย่างไร อันนี้ก็ช่วยทำให้นิสัยจู้จี้ขี้บ่นของเราลดลง แล้วก็เราจะเป็นคนที่มองอะไรในแง่บวกมากขึ้น คนเราถ้าเอาแต่บ่นเอาแต่ตำหนิแต่ไม่รู้จักชมเลยนี่ ชีวิตเป็นทุกข์นะ แล้วก็ความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้างก็จะแย่ไปด้วย นอกจาก ส่วนบางคนเนี่ยก็เป็นคนขี้โกรธนะ ก็อาจจะตั้งกติกาเงื่อนไขให้กับตัวเองในช่วงเข้าพรรษาว่า วันหนึ่งจะโกรธได้แค่2 ครั้งพอหรือว่าโกรธได้แค่วันละครั้งพอ นะ คนเราคงจะห้ามความโกรธไม่ได้หรอกนะ แต่ว่า ก็ควร ตั้งกติกาให้กับตัวเองบ้างนะว่าจะโกรธได้ วันละกี่ครั้ง นะ หรือตั้งกติกาว่าจะไม่ให้ความโกรธ ความเครียด มันข้ามคืน นะ โกรธวันไหนก็ให้มันจบวันนั้นวันรุ่งขึ้นตื่นเช้าขึ้นมาจิตใจผ่องใส แช่มชื่นเบิกบาน บางคนเนี่ยเป็นคนนอนดึกตื่นสาย ก็อาจจะตั้งกติกาหรือตั้งอธิษฐานกับตัวเองว่าเนี่ยจะนอน ให้เร็วขึ้น แล้วก็จะตื่นก่อนพระอาทิตย์ขึ้น ถ้าเราคนเราได้มีโอกาสตื่นขึ้นมาแล้วก็เห็นแสงเงินแสงทองเนี่ยจิตใจจะกระชุ่มกระชวย ร่างกายจะ กระชุ่มกระชวยมาก หลายคนไม่เคยเห็นท้องฟ้าว่ามันงามอย่างไรในช่วงอรุณรุ่ง ช่วงเข้าพรรษานี้เราให้โอกาสกับตัวเองตื่นขึ้นมา ก่อน พระอาทิตย์ขึ้น ก่อนที่นกจะทำมาหากิน เราก็ได้เห็นแสงเงินแสงทอง มันจะช่วยปลุกใจของเราให้สว่างไสว ตามไปด้วย จะทำให้เรามีกำลังใจ ในการที่ทำอะไรต่ออะไรอีกมากมาย นะ จะเห็นได้ว่าในช่วงเข้าพรรษานี้เนี่ย เราสามารถจะทำอะไรได้มากมายที่อาจจะรู้สึกว่าทำได้ยากในช่วงเวลาปกติ สมัยที่อาตมาเป็นฆราวาสเนี่ย ก็เคย อยากจะอ่านหนังสือเล่มหนึ่งก็คือหนังสือชื่อพุทธธรรม ของพระเดชพระคุณ พระพรหมคุณาภรณ์ แต่ว่าก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เพราะหนังสือเล่มนี้หนามากเกือบพันหน้า ไม่รู้จะเอาเวลาที่ไหนมาอ่าน แต่ว่าพอถึงวันพรรษาวันเข้าพรรษา ปีหนึ่งก็ตั้งใจว่าเนี่ย จะอ่านหนังสือเล่มนี้ทุกวัน วันละ10หน้า ไม่ต้องมากวันละ10หน้า จะต้องอ่านทุกวัน ไม่ว่าจะกลับบ้านดึกแค่ไหน หรือว่าถ้าบางวันเนี่ยไปต่างจังหวัดไปนอนค้างที่อื่น ก็จะอ่านตุนเอาไว้นะ จาก10หน้าก็เป็น20หน้า อ่านทดแทน ก็ปรากฏว่าไม่ทันถึงวันออกพรรษาก็อ่านได้จบ แล้วก็เกิดความรู้ เกิดศรัทธาประสาทะในพระพุทธศาสนามาก แล้วก็รวมทั้งเกิดความมั่นใจ ในอานุภาพแห่งธรรม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ทุกท่านสามารถจะทำได้ในช่วงเข้าพรรษา นะเราไม่จำเป็นต้องทำตามประเพณีก็ได้คือว่าต้อง ไปจำศีลที่วัด นะเพราะเดี๋ยวนี้ ก็หาโอกาสยาก เราสามารถที่จะทำบุญที่บ้าน ทำความดีที่บ้านได้ อย่าให้ อย่าให้มีข้ออ้างว่าเราไปวัดไม่ได้เราก็เลยทำบุญไม่ได้ นะ อันนี้บางทีมันก็เป็นข้ออ้างของกิเลสนะ กิเลสนี่มันจะหาข้ออ้างหลายอย่างเพื่อที่ทำให้เราเนี่ยไม่ทำความดี แต่ว่านี่ ช่วงเข้าพรรษานี้ควรเป็นโอกาสที่เราจะ เพิ่มพลังให้กับ พลังฝ่ายบวกพลังฝ่ายกุศลในใจเรา จิตใจส่วนลึกของเราต้องการทำความดีแต่ว่ามักพ่ายแพ้ต่อกิเลส เพราะกิเลสนี่มีข้ออ้างที่ดีๆให้เรา ละทิ้งธรรมะ เข้าหาสิ่งที่ไม่เป็นกุศล แต่ตอนนี้ช่วงเข้าพรรษาเนี่ยมันเป็นโอกาส ที่จะ เป็นข้ออ้าง ให้กับธรรมะในใจเราเป็นข้ออ้างให้กับ พลังฝ่ายดีในใจเราในการที่จะทำความดี ก็ขอให้เราได้โอนอ่อน ไปตามความปรารถนาของ ธรรมะในใจเราเพื่อที่จะได้ ทำความดีให้มากขึ้น แล้วเราจะพบว่า ในที่สุดแล้วเนี่ยเราจะได้ความสุข ความโปร่งโล่งความ แจ่มใสเบิกบานเป็นรางวัล แล้วก็อาจจะทำให้เราเนี่ย มี การงานที่ประสบความสำเร็จ นะทำให้เรา ได้รับสิ่งต่างๆที่ควรได้แต่นั่นเป็นของแถมไม่ว่าจะเป็น เงินเดือนไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จการงานหรือชื่อเสียง สิ่งเหล่านั้นมันเป็นรางวัลที่ ไม่แน่นอนนะแต่ว่าที่แน่ๆคือใจเราจะมีความสุข จิตใจเราจะเป็นอิสระ จากความทุกข์ ห่างไกลจากความเศร้าหมอง และเราก็จะขอบคุณตัวเราเองว่า เราตัดสินใจถูกต้องแล้วที่เรา เข้าหาธรรมในช่วงเข้าพรรษา สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้ มีความ มั่นคงมั่นใจ ในการที่จะทำความดี ไม่ว่าจะเป็นทานศีลภาวนาในช่วงเข้าพรรษานี้ เลือกทำแค่ไม่กี่อย่างแต่ขอให้ทำทุกวัน จะดีกว่า อยากจะทำหลายอย่างแต่ว่า ไม่ได้ทำอย่างต่อเนื่องนะ อย่าไป อยากจะทำหลายๆอย่าง แต่ขอให้ทำแค่ไม่กี่อย่างแต่ตั้งใจ ว่าจะทำทุกวัน ตลอดเข้าพรรษา และอาตมาเชื่อว่าทุกท่านก็จะได้รับอานิสงส์แห่ง บุญนี้แห่งธรรมนี้ ไม่ใช่แค่ตลอดในพรรษานี้แต่ว่าอาจจะ มีอานิสงส์ไปจนตลอดชีวิตเลยก็ได้ขอเจริญพร